สวัสดีค่ะ ใครที่จัดฟันเสร็จแล้วจะต้องใส่รีเทนเนอร์แบบนี้ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยววันนี้เพลงจะมาบอกวิธีการใส่รีเทนเนอร์ที่ถูกต้องและวิธีการใช้ชีวิตกับรีเทนเนอร์กันค่ะ อย่างขั้นตอนแรกนะคะ เวลาที่ใส่รีเทนเนอร์จะต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆ เดี๋ยวโชว์ให้ดู ขั้นตอนแรกนะคะ สวมรีเทนเนอร์เข้าไปที่แนวฟันปกติเนาะ เวลากดนะคะ ให้กดตรงด้านตรงกลางติดยึดเข้าไปก่อนนะคะ กดให้แน่นๆ แล้วกดด้านข้างให้มันดังกลึกกลึกดังคลิกคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันเข้ากับร่องฟันพอดี ถ้าตัวรีเทนเนอร์นั้นมันพอดีกับฟันของเรานะคะ ส่วนด้านล่างก็ทำเหมือนกันค่ะ สวมเข้าไปนะคะ ให้มันตรงแนวฟัน แล้วก็กดลงไปนะคะ โดย กดตรง ตรงเนี้ยตรงด้านตัวที่มันเป็นแบบอะคริลิกอะตรงกลางอะ กดลงไปก่อนนะคะ ทั้งบนล่างๆเลย แล้วเราค่อยกดด้านข้างนะคะ แล้วก็ขยับให้ตามไอตัว ลวดเนี่ยมันตรงนะคะกับตรงฟันของเรา แล้วก็เช็คอีกทีนึงค่ะ แล้วเวลาใส่นะคะ เราจะใส่ทั้งหมด ตลอดเวลาเลย เราจะถอดเฉพาะตอนกินข้าวเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ การทำความสะอาดค่ะ ก็เวลาที่เราแปรงฟันเนาะ เวลาเราแปรงฟันเราเสร็จปุ๊บ เราก็แปรงตัวรีเทนเนอร์ด้วยนะคะ เบาๆ โดย มือข้างหนึ่งจับรีเทนเนอร์แล้วมืออีกข้างหนึ่งก็จะแปรงค่ะ แล้วก็ขัดเนาะ จับเป็นข้างเดียวไม่จับแบบ จับเป็นกำตัวรีเทนเนอร์เนาะ เราจะจับแค่ด้านข้างของรีเทนเนอร์แล้วก็แปรงค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการใช้เม็ดฟู่นะคะ ใครที่มีคุณยายคุณป้าคุณอาอะไรเงี้ยที่เขาใช้ตัวฟันปลอมอยู่แล้วเขาจะมีเม็ดฟู่ทำความสะอาดใช่ไหมคะ เราก็เอาตัวเม็ดฟู่อันเนี้ยทำความสะอาดเหมือนกัน โดยเราจะทำความสะอาดประมาณ 2-3 วันต่อครั้งหนึ่งนะคะ โดยการทำความสะอาดนั้นน่ะเราอันนี้สำหรับตัวเพลงเนาะก็จะเอาน้ำใส่ให้ท่วมๆตัว ที่ใส่ตัวรีเทนเนอร์นะ แล้วก็ใส่เม็ดฟู่ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาเนาะแล้วก็ใช้แปรงเราเนี่ย ทำความสะอาดให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเนาะมันจะไม่มีกลิ่นแล้วก็สะอาดนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเราก็จะเป็นการใส่รีเทนเนอร์ง่ายๆแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังจะใกล้จัดฟันเสร็จแล้วก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะจ๊ะ ส่วนใครมีวิธีแนะนำเพิ่มเติมก็เม้นมาได้นะคะ ไปละค่ะ